ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องของเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่รู้กันว่าเดี๋ยวภายในวันพุธนี้นะครับ patch 2.0 นะครับ ซึ่งทุกคนตั้งตารอคอยกันนะครับ ก็จะมาแล้วนะครับ ซึ่งเป็น patch ที่จะอัปเดตแผนที่ใหม่อินาซุมะนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นเมืองที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ เมืองแรกเนาะถ้าเป็นมอนสเตดก็คือ อ้างอิงมาจากเยอรมันนะครับ แล้วก็ประเทศในยุโรปนะครับ ส่วนหลีเว่นะครับก็ อ้างอิงมาจากจีนนะครับ แล้วก็อินาซุมะเนี่ยนะครับเมืองที่ 3 ที่กำลังจะมานี้ก็จะอ้างอิงจากญี่ปุ่นนั่นเอง ซึ่งทุกคนก็ตั้งตารอคอยกันนะครับ ซึ่งผมก็จะมาสรุปข่าวให้ฟังนะครับ mihoyo เขาก็พี่หมีของเราเนี่ยนะครับเขาก็ค่อยๆ ปล่อยข้อมูลต่างๆมาเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆ แล้วก็ อันนี้เนี่ยเป็นบทสัมภาษณ์ที่เขาไปสัมภาษณ์ เขาเรียกว่าอะไร เป็นเหมือนกับคล้ายๆ กับเป็นหัวหน้าของพี่หมีเลยนะครับ เป็นหัวหน้าของ mihoyo เลยนะครับ เป็นผู้บริหารระดับสูงเลยแหละนะครับ มาสัมภาษณ์ให้ว่าให้สัมภาษณ์ว่าอินาซุมะเนี่ยจะมีอะไรมาบ้างนะครับ ใน PlayStation Blog นี้นะครับเขาให้สัมภาษณ์กับ ตัว PlayStation นะครับ ก็ ในบทสัมภาษณ์เนี่ยนะครับ ก็จะมีscreenshot ใหม่ๆ ที่เราไม่เคยเห็นนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นน่าจะเป็นตัวพระราชวังของโชกุนนั่นเองนะครับ แล้วด้านหน้าก็จะมี รูปปั้นของ The Seven นะครับของพวกอาคอนทั้ง 7 ตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็น รูปปั้นของตัว Electro Archon นั่นเองนะครับ เป็นเทพเจ้าสายฟ้าเนาะซึ่ง เท่าที่ไปแอบดู เขาเรียกว่าอะไรที่ฝรั่งเขาคาดการณ์เนื้อเรื่องนะครับเขาคาดการณ์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับตัว Electro Archon เนี่ยนะครับคนปัจจุบันที่เราเห็นใน trailer นะครับที่ดึงดาบออกมาจาก นมเนี่ยนะครับเออนะครับคนนี้เนี่ยเป็น Electro Archon คนที่ 2 แล้วนะครับเพราะว่าคน original เนี่ยตายไปแล้วนะครับในสงครามเมื่อหลายร้อยปีก่อน นะครับแล้วก็คนนี้เนี่ยเป็นคนใหม่นะครับแล้วก็รูปปั้นนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่รูปปั้นของคนใหม่ก็ได้ อาจจะเป็นรูปปั้นของคนเก่านะครับก็ต้องไปดูในเรื่องต่อไปว่าจะเป็นยังไง นะครับก็มีscreenshot ให้ดูสวยงามมากนะครับมี map ใหม่ที่รอให้เราไปเล่นนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ สวยมากนะครับอินาซุมะน่าเล่นมาก โดยเฉพาะตรง ต้นซากุระนี่แหละนะครับ ที่ผมคิดว่าเนี่ยต้นซากุระนี่แหละที่ทำให้อินาซุมะ มัน feeling มันต่างไปจาก 2 เมืองแรกที่เราเล่นกันมานะครับ มันดูเป็นแบบ เหมือนญี่ปุ่นจริง ๆ นะครับ ให้ความรู้สึกว่าเอออยู่ในญี่ปุ่นจริง ๆ นะครับ แล้วก็artwork ต่างๆของเขาเนี่ยโอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่าเกมนี้เป็นเกมฟรี นะครับ ที่ผมพามาดูบล็อกนี้นะครับ ก็คือมันจะมีข้อมูลอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นข่าวร้ายหรือข่าวดีก็ไม่รู้นะครับ เป็นข่าวร้ายหรือข่าวดีก็ไม่รู้นะครับ ถ้า เรา search คำว่า Island นะครับ Island ปุ๊บ Search มาดูตรงนี้นะครับเนี่ย คืออย่างที่เรารู้นะครับว่าอินาซุมะเนี่ยอ้างอิงมาจากญี่ปุ่น ซึ่งญี่ปุ่นก็เป็นประเทศที่เป็นเกาะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในอินาซุมะเนี่ยนะครับในเกนชินเนี่ยนะครับมันจะประกอบไปด้วย 6 เกาะย่อยนะครับจะประกอบไปด้วย 6 เกาะย่อยนะครับ มีแล้วทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าwith version 2.0 นะครับ we are only releasing three of the six main island หมายความว่าอะไรก็คือ เราจะได้ มาแค่ 3 เกาะเท่านั้นนะครับ ได้เล่นก่อนแค่ 3 เกาะเท่านั้น นะครับ อีก 3 เกาะที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ เดาว่าน่าจะปล่อยออกมาเรื่อยๆ ตามอาจจะเป็น 2.1 มาเพิ่มอีกเกาะ1 2.2 มาเพิ่มอีกเกาะ1 2.3 ก็มาเพิ่มเป็นเกาะสุดท้ายเป็นเกาะที่ 6 แล้วก็จบเนื้อเรื่องพอดีอะไรอย่างนี้หรือเปล่า นะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าอ้าว ตอนแรกผมก็คิดว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นข้อเสียนะ เพราะว่าแบบนี้เราก็ ไม่สามารถเล่นได้เต็มที่ดิถูกไหมเพราะว่าได้มาแค่ครึ่งเดียวเองนะครับ อยากจะเล่นให้มันจบเลยทีเดียวก็ไม่ได้ นะครับ แต่ก็พอเข้าใจนะครับ พอเข้าใจที่mihoyo เขาทำแบบนี้นะครับ เพราะว่าอย่างที่เราเล่นกันมาเนาะตั้งแต่มอนสเตดแล้วก็ลีเว่แล้วก็ไอตัวเกาะ Golden Archipelago เนี่ยนะครับ คือ Golden Apple เนี่ยนะครับ คือ หลาย ๆ คนเนี่ยเล่นเร็วเกินไปนะครับ ผู้เล่นหลายคนเนี่ยแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ grind อะแบบไถเกินอะเล่นเล่นเร็วเกินนะครับ เล่นจบเร็วเกิน เล่นคอนเทนต์จบเร็วเกิน พอเล่นคอนเทนต์จบเร็วเกินแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรทำนะครับ เล่นจบเร็วเกินแล้วมันไม่มีอะไรทำก็มาบ่นกันนะครับ ผู้เล่น hardcore พวกนั้นก็มาบ่นกันว่าเกมไม่มีคอนเทนต์อะไรให้เล่นเลยนะครับ เพราะว่าตัวเองเล่นเร็วเกินไปนั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็พอเข้าใจmihoyo นะครับที่เขาทำแบบนี้ก็เพราะว่า ค่อยๆ ปล่อยออกมาเราจะได้มีอะไรเล่นเล่นเรื่อยๆนะครับ ไม่คอนเทนต์มันจะได้ไม่แห้งไปก่อนนั่นเองนะครับก็พอเข้าใจเขานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าหักโหมกันไปเกินไปนะครับ เพื่อนๆก็เราก็ค่อยๆเล่นกันไปนะครับ ค่อยๆเล่นกันไปจะได้มีคอนเทนต์เล่นไปนานๆนะครับ แล้วก็ซึมซับบรรยากาศต่างๆนะครับ ค่อยๆเล่นไปนะครับ ดูscreenshot สวยมาก นะครับ อันนี้น่าจะเป็นในตัวเมืองแล้วก็คนแอบอยู่ข้างหลังอายากานี้น่าจะเป็นแคทเธอรีนหรือเปล่า เดาว่าเป็นแคทเธอรีนหรือเปล่าแคทเธอรีนเวอร์ชันอินาซุมะนะครับ ก็ต้องคอยไปดูว่า จะเป็นแคทเธอรีนตัวเดิมไหมนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ตัวใหม่เนาะโยอิมิยะใช่ไหมโยโยอ่านชื่อว่าอะไรวะจำไม่ได้นะครับ ระหว่างอายากะกับโยมิยะเนี่ยจะเลือกใครดีนะครับ หลายๆคนก็เลือกไม่ถูกนะครับ แต่นี่ซายูนะครับ ตัวสี่ดาวตัวใหม่ นะครับ น่ารักมากนะครับ นักพากย์ก็น่ารักด้วยเนาะถ้าเป็นนักพากย์อังกฤษเนี่ยนะครับคือลิลี่ปิชูนะครับก็คือเป็นสตรีมเมอร์เนาะเขาเป็นสตรีมเมอร์ชื่อดังคนหนึ่งนะครับแล้วเสียงเขาก็แบบน่ารักมากนะครับ ผมก็รอดูว่าเออนะครับสตรีมเมอร์พอมาพากย์เสียงเป็นการเป็นงานจริงๆเนี่ยเสียงจะเป็นยังไงนะครับ ก็คอยดูนะครับ แล้วก็ไอเด็กคนนั้นมันไปยืนอยู่บนหลังคาได้ไงวะ เออ นะครับ แล้วก็มีเออเนี่ย screenshot ต่างๆนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเดาว่าน่าจะเป็นเกาะหลักที่เราน่าจะได้เล่นก่อน นะครับ ที่เขาปล่อยออกมาตัวนี้ก็เป็นบ้านนอกทางขึ้นไปที่จะไปที่ปราสาทโชกุนนั่นเอง นะครับ สวยงามมากนะครับอินาซุมะน่าเล่นมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็น screenshot ของเขา นะครับ ก็ ตื่นเต้นมากๆ ไม่รู้ว่าคนอื่นตื่นเต้นเหมือนผมหรือเปล่านะครับแล้วก็มีข้อมูลอีกอย่าง ข้อมูลเนี่ยเขาก็จะอัปเดตมาเป็นรายวันนะครับ เป็นไดอารี่รายวันนะครับ volume 3เนี่ยเขาก็จะเปิดตัว monster ตัวใหม่นะครับ พวกมอนใหม่ที่จะอยู่ใน อินาซุมะนะครับเนี่ยบอสใหม่นะครับ เป็น Pyro Hypostasis นะครับ ก็คือเป็น ไอ้ก้อนลูกเต๋านะครับ ไอ้ลูกเต๋าไฟนั่นเอง ซึ่งดูๆไปแล้วเนี่ย mechanic มันเนี่ยน่าสนใจมากนะครับ ดูมันเปลี่ยนร่างเป็นงูหรือเปล่านะครับ เป็นงูเนาะ แล้วก็ยิงไฟก้อนลูกไฟออกมาได้นะครับ แล้วใครที่ไหนมันจะเอาแอมเบอร์ธาตุไฟไปสู้กับลูกบาศก์ธาตุไฟวะ ไม่เข้าใจจริงๆ คือ สงสารแอมเบอร์นะครับ ไม่รู้เพื่อนๆสงสารแอมเบอร์เหมือนผมหรือเปล่านะครับ เหมือนเป็นมีมไปแล้วอ่ะ เออ นะครับ ฝรั่งหลายๆคนนะครับ ก็ ออกมาเรียกร้องตลอดนะว่าให้ mihoyo เนี่ย buff แอมเบอร์สักทีนะครับ สงสารนางนะครับ อุตส่าห์เป็นตัวละครหลักที่ออกมาตัวแรกๆ แต่เหมือนถูกทิ้งเอาไว้จนลืมนะครับ แถมยังถูกนักธนู 5 ดาวตัวใหม่มากลบอีกนะครับ ก็คือโยมิยะนั่นเอง นะครับ แล้วแถม ถ้าข้อมูลถูกต้องนะครับ โยมิยะเนี่ยเขาจะปล่อยออกมาช่วงวันที่ 10 สิงหา นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ซึ่งเป็นวันเดียวกับวันเกิดแอมเบอร์ด้วยนะครับ โอ้โห mihoyo แม่งโคตรน่าเลือดเลย โคตรใจร้ายเลยนะครับ เอาตัวใหม่ นักธนูไฟตัวใหม่ เอามากลบทับวันเกิดแอมเบอร์ด้วยซ้ำอ่ะ เออ ถ้าเป็นใครเป็นแอมเบอร์ main นี่คงจะแบบ นอนร้องไห้น้ำตาไหลไปแล้วนะครับ สงสารแอมเบอร์เนาะ เออ แล้วก็ mechanic น่าสนใจมากนะครับ ของไอตัว ลูกบาศก์ไฟเนี่ยนะครับ ดูมันแปลงร่างเป็น Transformer ได้ด้วยนะครับ ดูเหมือนว่าจะมีแค่ mechanic เหมือนกับไอตัวโอเชนิตนะครับ ที่เสกลูกน้องออกมาได้ แต่อันนี้เป็นลูกน้องเป็นแบบ Transformer นะครับ เท่มาก นะครับ ก็คอยดูว่า มันจะมี mechanic อะไรที่เราต้องเล่นบ้างนะครับ น่าสนใจมากๆนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือพวกซามูไรนั่นเอง นึกถึงญี่ปุ่นก็ต้องนึกถึงซามูไรนะครับ พวกนี้เขาจะเรียกรวมๆว่าโนบุชิ นะครับ เป็นซามูไรพเนจรแล้วนั่นเองนะครับ เป็นซามูไรที่ไม่มีนายแล้วนั่นเองนะครับ ออกมา อันนี้ก็สามารถอ่าน เนื้อเรื่องของพวกซามูไรพวกนี้ได้นะครับ ก็คือไม่มีนายแล้วนะครับ บางทีเนี่ยก็จะไปร่วมมือกับพวก Treasure Hoarder นะครับ แล้วก็ไปร่วมมือกับพวกฟาตุยด้วย เพื่อปล้นสะดมต่างๆ อะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือ story ของพวกซามูไรพเนจรที่จะเป็นศัตรูตัวใหม่ครับตัวโคตรใหญ่เลยนะครับ น่าสนใจมากเนาะ น่าเล่นมาก น่าต่อสู้ด้วยมากนะครับ มีหลายธาตุด้วยนะครับ โอ้โห โคตรเท่เลยนะครับ อันนี้คาอิรากินะครับ เป็นซามูไรพเนจรเหมือนกัน แต่ดูเหมือนจะเป็นมีชุดเกราะอะไรเต็มสูบมากกว่าเดิมนะครับ มีทั้งธาตุไฟแล้วก็ไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็นี่ Mirror Maiden ก็เป็นเหมือนกับ เป็นนักเวทฟาตุยนะครับธาตุน้ำเนาะใช้ ใช้กระจกน้ำนะครับ เป็นตัวโจมตีนะครับ ซึ่งมีใครคิดเหมือนผมบ้างว่า พวกฟาตุยพวกนักเวทฟาตุยเนี่ยควรจะเป็นตัวละครที่เราเล่นได้นะเพราะดูการออกแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซิซินเมดเนาะไอตัวธาตุไฟฟ้าหรือตัว Cryo ซิซินเมดตัวธาตุน้ำแข็งอะนะครับ การออกแบบดีมากนะครับ สวยมากนะครับน่าเล่นน่าเล่นเป็นตัวละครมากๆเลยนะครับ ตัวน้ำนี่ก็สวยนะครับ น่าจะทำเป็นตัวละครให้เราเล่นได้ นะครับ ไม่รู้คิดเหมือนผมเปล่า แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นพวก Hilichurl ต่างๆ ที่เป็นธาตุไฟฟ้านั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปเจอตัวจริงในอินาซุมะนะครับ วันพุธนี้เนาะน่าจะใช่นะครับ อัปเดตมาวันพุธนะครับ แล้ว อัปเดตวันนี้นะครับไอ Diary Volume 4 นะครับ ที่เพิ่งออกมาวันอาทิตย์นี้นะครับ ก็เขาก็จะเปิดเผยถึง ไอเทมใหม่นะครับไอเทมใหม่ที่เราจะพบได้ในอินาซุมะนะครับ แล้วก็อันเนี้ยมีแอบ spoil ด้วยนะครับ มีแอบ spoil skill ของ Traveler แบบธาตุไฟฟ้าด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเป็น skill E เนาะกด E นะครับ ดูจากในภาพเคลื่อนไหวนี้น่าจะเป็นการยิงสายฟ้าออกไปด้านหน้า3 อัน นะครับ แล้วก็แอบแอบได้ยินมานะครับแอบแอบได้ยินมาว่าตัว Traveler ธาตุไฟฟ้าเนี่ยน่าปั้นมากนะครับ เพราะว่าจะเป็นเหมือนกับเป็นตัว Electro Battery นะครับ ก็คือ เอาไว้ใช้แทน Fischl ได้เลยนะครับ ใครไม่มี Fischl เนี่ยสามารถใช้ Traveler ธาตุไฟฟ้าแทนได้เลยนะครับ ก็คือจะเป็นตัวที่เอาไว้เก็บ ไอเขาเรียกว่าอะไรคริสตัลธาตุไฟฟ้าเพื่อเอาไว้ชาร์จพลังเอาไว้ยิง ulti ได้นั่นเอง นะครับ ของผมเนี่ยผมก็ปั้น Traveler เวล 90 ไปแล้วนะครับ ปั้น Traveler เวล 90 ไปแล้ว แต่เพื่อนๆ ถ้าใครที่ free to play ไม่มีงบนะครับ อย่าเพิ่งไปอัพ skill นะครับ อย่าเพิ่งไปอัพ skill นะ ใครที่ยังไม่รู้นะครับ เพราะว่า อัพ skill เนี่ยนะครับมันจะแยกเป็นธาตุนะครับ มันต้องอัพทั้ง 3 ครั้งเลย คืออัพ skill ธาตุลมครั้งหนึ่งนะครับธาตุหินครั้งหนึ่ง แล้วก็ธาตุไฟฟ้าครั้งหนึ่ง มันแยกกันนะครับ ไม่ใช่ว่าอัพลมจนเต็มแล้วมันตัวเลเวล skill มันจะโอนไปธาตุไฟฟ้าไม่มีนะครับ มันต้องอัพแยกกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เหลือเวลาอีก 3 วันก็เตรียมฟาร์มของฟาร์มพวกหนังสือ skill ฟาร์มเงินเอาไว้นะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งอัพนะครับถ้าคิดว่าจะไม่ใช้พวกธาตุลมธาตุหินเนาะก็อย่าเพิ่งอัพนะครับ เก็บทรัพยากรเอาไว้แล้วคอยเอามาอัพตัวธาตุไฟฟ้าทีเดียวนะครับ แล้วก็คอยดูรีวิวก่อนเนาะเออว่ามันจะ ดีขนาดไหนนะครับ ulti ยังไม่เห็นเนาะ ulti ยังไม่เห็นนะครับ คอยดูตัวจริงต่อไป นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นไอเทมที่เอาไว้ใช้อัปเกรดใหม่นะครับ เป็นนากุวีดนะครับ มีอะไรอีก Dendrobium นะครับ เป็นดอกไม้ใหม่ 2 ชนิด แล้วก็มีผลไม้ใหม่ด้วย lavender melon นะครับ น่าสนใจมากเนาะ ถ้าเป็นในหลีเว่กับมอนสเตดมันก็จะเป็นไอตัวเหมือนชมพู่เนาะผลชมพู่กับแอปเปิลนะครับ แต่ของอินาซุมะจะเป็น lavender melon นะครับน่ากินมาก มีอะไรอีกมีด้วงใหม่ให้จับด้วยโอนิคาบุโตะนะครับ โอนิแปลว่าอะไรวะโอนิแปลว่าปีศาจใช่ไหมคาบุโตะแปลว่าด้วงนะครับปีศาจด้วงเหรอ เออนะครับน่าสนใจไม่รู้ว่าจะเอามาใช้ craft ทำอะไรได้บ้างเนาะก็คอยไปดูนะครับแล้วก็มีไม้ใหม่ด้วยนะครับเป็นไม้ซากุระนั่นเองนะครับน่าจะเอาไว้ craft ของใน Serenity Pot นะครับ แล้วก็มีไม้เมเปิลนะครับ มีอะไรอีก นี้เป็นเหมือนกับไม้สนของ อินาซุมะนะครับโอ้โหมีต้นไม้ใหม่หลายชนิดมากเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดต Diary Volume 4 นะครับก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวก็เราก็รอกันต่อไปนะครับอีกแค่3วันเองนะครับเดี๋ยว patch ใหม่ก็จะมาแล้วแล้วก็เดี๋ยววันจันทร์นะครับเขาจะมีฟีเจอร์ที่เอาไว้เปิดให้เราโหลดตัวเกมมาก่อนได้เพื่อนๆที่เน็ตช้าอะไรเงี้ยก็กดโหลดเอาไว้ก่อนได้นะครับใครที่เล่นในมือถือนะครับก็กดโหลดวันจันทร์นะครับก็จะเปิดให้กดโหลด patch เอาไว้ล่วงหน้านะครับซึ่งเราต้องเปิดเกมทิ้งเอาไว้นะครับแล้วก็ไม่สามารถเล่นเกมไปพร้อมกันได้นะครับตอนโหลดก็อาจจะตอนว่างๆที่ไม่ได้เล่นเนี่ยนะครับก็กดโหลดทิ้งเอาไว้ นะครับแล้วก็พอตัว 1.7 2.0 อัปเดตมาปุ๊บเนี่ยนะครับก็กลับเข้าไปอัปเดตใน App Store อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยเข้าเล่น นะครับส่วนของ PC เนี่ยนะครับถ้า มันกดอัปเดตเอาไว้แล้วก็เข้าไปเล่นพร้อมๆกันได้เลยนะครับเล่นไปด้วยแล้วก็โหลด patch ค้างเอาไว้ได้เลยนะครับถ้าเป็นของ PC นะครับก็สำหรับใครที่เน็ตช้านะครับไม่อยากรอตอน 2.0 มาแล้วต้องมานั่งรอโหลดนะครับก็โหลดไว้ล่วงหน้าได้นะครับในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นอัปเดตที่มาคุยกันวันนี้นะครับวิดีโอก็ยาวแล้วนะครับเดี๋ยวมีไดอารี่อะไรมาอีกเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ